วันนี้ที่รอคอยนะคะก็มาถึงแล้วนะคะ แบรนด์ NAAMING Model ที่2นะคะหรือว่าเวอร์ชันที่2นั่นเองนะคะทุกอย่างคือเพิ่ม option ให้แบบเจ็บเต็มเต็มจุกๆนะคะ สองสาม เช็ดเช็ดเช็ดก่อนนะคะแล้วเรามาดูกันว่ามันยังส่องได้อยู่ไหมเนาะไป สวัสดีค่ะ Naaming Kotchanok ค่ะทุกคนคะวันนี้ที่รอคอยนะคะก็มาถึงแล้วนะคะ ก็ว่าทำไมถึงพูดไม่ค่อยได้ยิน <laughs> ค่ะสำหรับกล้องเล็งนะคะแบรนด์ NAAMING Model ที่2นะคะหรือว่าเวอร์ชันที่2นั่นเองนะคะมาถึงแล้วนะคะทุกคนก็คือตัวนี้นะคะเป็นตัวที่น้ำอิงเนี่ยตั้งใจทำมากๆเพราะว่าน้ำอิงทำโมเดลแรกไปแล้วนะคะแล้วเรียนรู้นะคะจากการใช้งานของลูกค้านะคะต่างๆนะคะว่าควรจะปรับเปลี่ยนอะไรตรงไหนนะคะมันเลยกลายมาเป็น NAAMING Model ที่2ตัวนี้นะคะนั่นก็คือรุ่นนะคะ HD 4-16 x 44 SFIR นะคะก็คือเป็นเลนส์ HD นั่นเองนะคะเลนส์ใสเหมือนโมเดลแรกเลยนะคะแต่ว่าโมเดลแรกมันเป็น 2-10 เท่านะคะหน้าเลนส์40 แต่ตัวนี้ 4-16 เท่าหน้าเลนส์44 ทุกอย่างเพิ่มขึ้นหน้าเลนส์ใหญ่ขึ้นท่อนะคะน้ำอิงสั่งให้โรงงานทำใหญ่ขึ้นเป็น 30 มิลเนาะโมเดลแรกมัน 25 มิลนะคะส่วนปุ่มปรับหลานะคะสั่งให้โรงงานทำเพิ่มด้วยเช่นกันนะคะเอาไว้ปรับโฟกัสนะคะคือปุ่มปรับหลาและมีไฟในเส้นเล็งนั่นเองสำหรับกล้องรุ่นนี้เนาะมีท่อบังแสงให้นะคะสำหรับโมเดลที่2นะคะท่อบังแสงเอาไว้เสริมหล่อนะคะ เผื่อใครอยากให้มันดูหล่อๆเฟี้ยวๆนะคะก็ใส่ท่อบังแสงไปข้างหน้าแบบนี้เนาะค่ะสำหรับกล้องตัวนี้นะคะก็มีฝากระดกให้นะคะฝา pop-up แบบนี้หน้าหลังเลยนะคะมีไฟในเส้นเล็งนะคะมีปุ่มปรับหลานะคะเพิ่มท่อให้ใหญ่ขึ้น30มิลนะคะหน้าเลนใหญ่ขึ้น44มิลนะคะกำลังขยายเพิ่มขึ้น 4-16 เท่านะคะแล้วมีนะคะท่อบังแสงมาให้เอาไว้เสริมหล่อกันใครอยากเฟี้ยวก็ใส่นะคะหรือ ใครอยากได้สั้นๆก็เอาออกแล้วแต่นะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะมีขามองลอดศูนย์ยี่ห้อน้ำอิงแบรนด์น้ำอิงนะคะเป็นขามองลอดศูนย์แบบอย่างดีเลยนะคะและระดับน้ำแถมไปให้เลยนะคะจุกๆมากนะคะในกล่องก็จะมีพวกอุปกรณ์ผ้าเช็ดเลนอะไรต่างๆให้อยู่แล้วนะคะทุกอย่างคือเพิ่ม option ให้แบบเจ็บเต็มๆจุกๆนะคะกล้องรุ่นนี้นะคะสามารถ set zero ได้นะคะเมื่อก่อนเราจะใช้เหรียญบาทจะเห็นน้ำอิงใช้เหรียญบาทใช่ไหมคะเอาขันตรงนี้นะคะแต่ต่อไปนี้นะคะใคร ได้กล้องแบรนด์น้ำอิงตัวนี้นะคะ ไม่ต้องใช้เหรียญบาทให้กล้องเป็นรอยอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าน้ำอิงนะคะได้แถมนะคะ อุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ให้ช่วยนะคะทำงานแทนเหรียญบาทนะคะ ให้ทนุถนอมนะคะ สีผิวของกล้องไม่ให้ถลอกนั่นเองนะคะ เป็นพลาสติกนะคะ แบบนี้นะคะ เอาไว้สำหรับ set zero นะคะ ทุกคนนะ แล้วที่มันอยู่ในถุงด้วยกันนะคะ ที่เป็นก้านๆแบบนี้นะคะ หลายคนจะสงสัยนะคะ ว่ามันคืออะไรไว้ทำอะไรพี่น้ำอิงนะคะ เอาไว้สำหรับนะคะ ใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือตัวกำลังขยายหรือว่าตัวหมุนซูมนั่นเองนะคะ มันจะมีรูน็อตอยู่ตรงนี้เป็นเกลียวนะคะ ให้เอาตัวนี้ก้านนี้มาใส่ไป ใส่เพื่ออะไร ถ้าใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เอาไว้เพื่อให้เวลาเราจะหมุนกำลังขยายเราก็เอาเนี่ยแค่เอานิ้วเราอะเขี่ยอย่างเงี้ย มันง่ายอะทุกคน ก็หมุนได้เลย อ่ะ อย่างเงี้ย คือถ้าเกิดว่าไม่มีใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีเราก็ต้องใช้มือของเราเนี่ยหมุนอย่างนี้ใช่ไหมคะ ซึ่งมันอาจจะยากนิดนึงใช่ไหม แต่ถ้ามีมันก็จะเอานิ้วเกี่ยนะคะ เกี่ยวแล้วก็หมุนมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ น้ำอิงทำเป็น option เสริมมาให้เฉยๆเนาะ ประมาณนี้นะคะสำหรับโมเดลที่2 ไฮไลท์ของแบรนด์น้ำอิงนะคะ รุ่น HD 4-16 เท่า X44 ตัวนี้นั่นก็คือเป็นรุ่นที่น้ำอิงเนี่ยได้คิดมาอย่างดีมากๆนะคะสำหรับกล้องที่จะไม่เคลื่อนง่ายนะคะ มีความแข็งแรงและคงทนนะคะ ส่วนใหญ่กล้องเกรดดีๆนะคะ เขาจะทำตัวนี้ปุ่มตัวนี้ใต้ท้องกล้องนะคะ จะเห็นว่ามันเป็นปุ่มยื่นๆออกมา หลายๆคนเมื่อก่อนจะถามน้ำอิงว่าพี่น้ำอิงมันคือปุ่มอะไรแกะออกได้ไหมมันเป็นปุ่มอัดแก๊สหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะน้ำอิงต้องบอกว่าอย่าไปแกะอย่าไปเกามันอย่าไปเอาออกนะคะ เพราะว่ามันเป็นตัวดันนะคะ มันเป็นตัวดันสปริงท่อกล้องไว้นะคะ ให้ท่อกล้องเนี่ยไม่เคลื่อนให้มันแข็งแรงนะคะ ทุกคน พี่น้ำอิงอธิบายอย่างนี้แล้วมันมองเห็นภาพไม่ชัด โอเคค่ะ วันนี้น้ำอิงจะทำให้ทุกคนเห็นภาพชัดๆไปพร้อมๆกัน เพราะว่าน้ำอิงได้ทำการนะคะชำแหละกล้องเรียบร้อยแล้ว <laughs> อันนี้นะคะ น้ำอิงเอาเลื่อยผ่ามาแล้วนะคะ ให้ทุกคนเห็นข้างในไปด้วยกันนะคะ
สังเกตดูนะคะว่าการทำงานของสปริงอ่ะเวลาที่เราหมุนปุ่มนะคะ มันก็จะทำให้เลนข้างในเนี่ยมันขยับได้ตามปุ่มที่เราหมุนนะคะ ไม่ว่าจะไปทางซ้ายขวาหรือบนล่างนะคะ เพราะว่าสปริงมันอยู่ที่ตำแหน่งที่ถูกต้องของมันก็คือ5นาฬิกานั่นเองนะคะ จะสังเกตว่าเห็นไอตัวสีทองสปริงสีทองทองไหมคะ อันนี้คือมันเป็นสปริงนะคะ เอาไว้ดันเลนนะคะ ไม่ให้เลนเนี่ยมันเคลื่อนไปมานะคะ ต่อไปแล้วก็มาดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นแหนบเนี่ยค่ะ มันสามารถนะคะเคลื่อนไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้นะคะ พอแหนบเนี่ยมันเคลื่อนไปซ้ายหรือขวาได้เนี่ย เวลาที่เรานะคะ หมุนปรับนะคะ ปุ่มกล้องเนี่ยไม่ว่าจะซ้ายขวาหรือบนล่างอ่ะที่หลายๆคนมีปัญหากันนะว่าพี่น้ำอิงทำไมผมอ่ะหมุน ปุ่มของผมอะมันหมุนได้ แต่ว่าทำไมเส้นเล็งผมอะมันไม่ขยับเลยนะคะ ไม่ขยับตาม ปุ่มหมุนเลยนะคะ นั่นแหละค่ะ เป็นเพราะว่าแหนบนะคะ แหนบของคุณเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งที่ควรจะอยู่ตอนแรกนะคะ ตำแหน่งที่มันควรจะอยู่ตอนแรกก็คือ5นาฬิกาใช่ไหมคะ แต่พอมันเคลื่อนไปซ้ายหรือขวานะคะ มันก็เลยทำให้นะคะ ปุ่ม ตัวเนี้ยมันหมุนได้แต่ว่าเส้นเล็งเนี่ยมันไม่หมุนตาม อันนี้ก็คือการทำงานแบบแหนบนะคะ ค่ะทุกคนสังเกตดูนะคะว่าเวลาเราไปซื้อกล้องอะถ้ากล้องตัวถูกๆนะคะ เวลาพลิกใต้ท้องกล้องมาแล้วมันจะเรียบๆปาดๆแบบนี้ไม่มีปุ่มนะคะ นั่นน่ะ รู้ไว้เลยว่าข้างในเป็นแบบแหนบนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราไปซื้อกล้องแล้วเราพลิกใต้ท้องกล้องมาดูแล้วมันมีตัวสปริงล็อกตัวเนี้ยปุ่มยื่นๆเกลียวออกมาตรงเนี้ย ให้รู้ว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยมีราคาแพงนะคะ และเป็นกล้องแบบสปริง fix เลยนะคะ fix เลนส์ไว้เลยนะคะ ซึ่งนะคะ มันก็คือ แบรนด์น้ำอิงนะคะ รุ่น HD 4-16x44 ตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นแบบสปริง fix เลนส์นะคะ ไม่ให้เคลื่อนไปมานั่นเองนะ
น้ำอิงก็เลยนะคะ เอาปัญหานะคะที่ได้เรียนรู้มาทั้งหมดนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ขายกล้องมาหลายปีเลยนะคะ ก็เอามาทำเป็นโมเดลนะคะที่ 2 ตัวนี้นั่นก็คือชื่อรุ่น HD นะคะ 4-16 เท่าหน้าเลนส์ 44 มิล SFIR นะคะ กลายมาเป็นกล้องตัวนี้นะคะ และตั้งใจมากๆเลย อยากให้ทุกคนนะคะได้ลองนะคะ อยากจะแบ่งประสบการณ์ให้ทุกคนได้ลองมากเลย น้ำอิงก็เลยจะเอากล้องตัวนี้นะคะ แบรนด์น้ำอิงมาติดกับปืนให้ดูนะคะ ว่ารูปร่างหน้าตามันจะลงตัวขนาดไหนสวยหรือเปล่านะคะ เราลองมาดูกันแล้วก็ติชมน้ำอิงได้นะคะ ไปดูกัน
ค่ะทุกคนและนี่ก็คือแบรนด์น้ำอิงนะคะ เอามาติดกับปืนให้ดูเรียบร้อยแล้วสำหรับปืนกระบอกนี้เป็น CZ457 จากัวนะคะทุกคนจากัวนะ เอามาติดก็จะสวยงามลงตัวแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่า ใครอยากจะเห็นนะคะ วิธีการติดตั้งกล้องเล็งรุ่นนี้นะคะ ก็ไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้ได้ก็คือคลิปชื่อคลิปการวิธีการติดตั้งกล้องเล็งนะคะของน้ำอิงเนาะแล้วก็ใครอยากรู้วิธีการยิงนะคะ เปลี่ยนระยะนะคะ100 เมตร 150 เมตร 200 เมตรเนี่ยทั้งแบบปรับและแบบยิงเผื่อก็ไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้น้ำอิงเพิ่งลงไปนะคะอันนี้วันนี้น้ำอิงมาติดให้ดูว่ามันจะออกมาเป็นประมาณนี้นะคะ และถ้าใครนะคะอยากจะให้กล้องเนี่ยมันมีความเฟี้ยวๆนะคะ หล่อๆขึ้นไปอีกนะคะ ก็เราบอกแล้วนะคะว่าเรามีท่อบังแสงนะคะ แถมให้นะคะสำหรับกล้องรุ่นนี้ ก็จะมีความเฟี้ยวขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ หล่อปะ เนี่ย ก็คือ จบเลยอะ ไม่อายใครด้วยนะคะทุกคนสวยคุณภาพดีลงตัวทุกอย่างเลยนะสำหรับคำถามนะคะ หลายๆคนจะถามว่าพี่น้ำอิงกล้องแบรนด์พี่น้ำอิงเนี่ยกันน้ำได้ไหมนะคะกันความชื้นได้ไหมน้ำอิงต้องบอกว่าน้ำอิงก็ ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะกันได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไปทดสอบทดลองกันดูนะคะว่ากล้องแบรนด์น้ำอิงนะคะจะกันน้ำหรือเปล่าน้ำเข้าไหมนะคะป่ะตามน้ำอิงไป ทดสอบกัน
มาค่ะสำหรับใครนะคะที่มีคำถามนะคะว่า กล้องพี่น้ำอิงเนี่ยกันน้ำได้ไหมนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะทดสอบให้ดูเลยนะคะ ว่ากล้องแบรนด์น้ำอิงกันน้ำได้หรือเปล่านะคะ อันนี้น้ำอิงจะเปิดฝาเลนไว้นะคะ จะไม่ปิดนะ เปิดไว้เลยนะคะ น้ำเข้าก็เข้าไปเลยนะ เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้ก็กำลังดีเนาะ อันนี้คือน้ำนะคะ ทุกคนไม่ใช่ สนามหญ้านะคะเรามาทดสอบกันเลยนะคะ 1 2 3ว้าย อันนี้คือมันตกลงไปแล้วนะคะ สมมุติว่า มันตกน้ำไปแล้วตกทั้งอันทั้งปืนทั้งกล้องเลยนะคะ อุ้ยตายละทำอะไรลงไปวะ <laughs> เดี๋ยวขอลงไปเก็บปืนก่อนนะคะ แป๊บหนึ่ง โอ้ย ลำบากลำบน
เดี๋ยวผมลงเอง
อุ้ยจริงเหรอพี่นิว
เดี๋ยวผมลงเองเดี๋ยวผมลงเอง
จะดีเหรอคะ
ไม่ดีหรอกครับ
พี่นิวทำไมพี่นิวเตรียมตัวมาแล้วเหรอทำไมถอดรองเท้าด้วยอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย
จะรอด
อุ้ย ว้า
โอ้ย
ย
น้ำเต็มเลนเลย โอเค
ปืนฉัน
รอดไหมล่ะครับ
ปืนฉันพี่นิวเราเอาแกว่งแกว่งน้ำหน่อยไหมคะ
ล้างหน่อยเนาะ
ล้างหน่อยไหม
ดีขึ้นดีขึ้น
ตากล้องไม่ลงมาถ่ายเหรอคะ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย ปืนกระบอกนี้ขายต่อนะคะใครเอฟ โอ้ย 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 ทุกคนคะ มันตกน้องตกลงไปในน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ขอเช็ดเช็ดเช็ดก่อนนะคะแล้วเรามาดูกันว่ามันยังส่องได้อยู่ไหมเนาะป่ะเดี๋ยวเอาสายยางเอาน้ำเช็ดดีกว่าสายยางฉีดเลยนะพี่นิว
สาหร่าย
สาหร่ายมันก็มานะคะ วากาเมะ อ่ะโอเค ทุกคนคร่าวๆ ประมาณนี้ ไป เดี๋ยวไปส่องเลนให้ดู ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะน้ำอิงก็ เอามาเช็ดเอาผ้าเช็ดกระดาษทิชชู่ซับซับซับน้ำไปแล้วนะคะตากล้องคะขยับมาส่องเลนให้หน่อยค่ะว่า ตอนนี้เลนเรา มีน้ำเข้าหรือว่ามีความชื้นหรือว่ามีไอน้ำอะไรจับหรือเปล่านะคะ ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับนะคะวันนี้นะคะน้ำอิงก็ ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะคะเดี๋ยวว่าจะเอาปืนไป <laughs> ชโลมน้ำมันเอาไปล้างก่อนนะคะเพราะว่าสนิมน่าจะ มาแล้วค่ะ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่กลัวปืนอย่างเดียวค่ะ <laughs> โอเคทุกคน ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ไปละ